โอ้ตายแล้ว มันโคตรยำไอ้นี่แล้วโคตรยำแซ่บ โอ้
น้องฟิวคิวที่เท่าไหร่ลูกกี่คิวแล้ว คุณแม่ต้องรอนะ
นี่ถ้าเป็นถาดนี่ยังใหญ่เลยนะ
เรียบร้อยจ้า
จ้า
ปูนเลยนะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันเลยนะครับ
ให้ดูเลยเมนูแรกหมึกไข่ยำแซ่บแซลมอนค่ะ
สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
จ้าสวัสดีค่ะ ก็เป็น ยำหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดากุ้งทูโทน เขาบอกกุ้งทูโทนสีไข่
ตอนนี้ลูกค้าก็มารอกันเต็มแล้วนะครับ
นะหลบสิ พี่สาว สั่งจบมายัง
อะไรนะ
จบยัง เอาเลยใช่ไหม ไข่แซลมอนไข่ปลานะ ไข่แซลมอนไข่ปลา คิวที่สามจะทำให้
เขียนเลยลูก ก็พอสมควรนะลูกเขียนเลยลูกหนูต้องการความอร่อยมากินเลยลูกรอก็รอกันลูกมาเรามาแล้วมาไกลต้องกินลูกอร่อยป้ามาจากนครปฐมลูกยังกินเลยลูก ของเขาอร่อยใหม่สดลูกอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
จ้าป้ามารอป้าชมป้าเชียร์
อันนี้เป็นสี่ไข่กุ้งทูโทนนะคะ
ป้ากิน
อ๋อแซ่บได้
แซ่บได้กินปลาร้า
ป้ามารอแต่กี่โมงมารอแต่กี่โมง
มารอแต่4 โมงเช้าจ้า
4 โมงเช้านะ มีใครมารอไว้วันนี้ไหม
ใจรักใจรักอยากมา
ร้านเปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิด4 โมง
แต่ใจรักอยากมาตั้งใจมากินแล้วกลับนครปฐม ใครไม่รักกับเรารักอ่ะ ใช่ มาตั้งนาน ก็มาเพื่อมากินนะใครไม่มาเพื่อมากินล่ะก็มาเพื่อมากินกันทั้งนั้นแหละ น้องเขาก็น่ารักทั้งสองคนเลยพูดจาดีดี
ขอบคุณครับ
นิสัยดีลูกเอ้ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จ้ะ
คือหนึ่งไข่นะคะ อันนี้กุ้งสี่ไข่ทูโทนนะคะ กุ้งทูโทน จ้ากับกุ้ง ทูโทนนะคะกับสี่ไข่กุ้งทูโทนค่ะข้าวโพดมะม่วงจากปลาร้าแซ่บเลย
อ่า เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
โทน
เจ๊หนึ่งอันนี้เมนูอะไรเอ่ย
อันนี้ยำผลไม้รวมนะคะกุ้งทูโทนหมูยอไข่ปูและแซลมอนพิเศษนะคะ
เปิดบิลมันก็จะ40แล้วนะหนึ่ง รวดเดียวเลยนะ เปิดร้านมา
รับแค่50ก่อนแล้วก็ปิด
50ปิดก็ได้ลูก เดี๋ยว50บิลเราจะปิดรับออเดอร์ก่อนนะครับ มีสตอด้วยนะเจ๊หนึ่ง
ใช่จ้ะ แซลมอนพิเศษนะคะอันนี้ จ้ากับผลไม้รวมกุ้งทูโทนไข่ปูแซลมอนพิเศษค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
ใช่ถ้าไซส์เล็กก็คือไซส์เนี้ยมาตรฐานที่ร้านค่ะ งั้นหนูต้องจดหน้าร้านเลยค่ะกับน้องเลยค่ะแต่ต้องรอประมาณเกือบ3 ชั่วโมงนะคะ
ไม่เป็นไรเขาคุยกับเปิ้ลไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
เขามาแล้วเขามาตั้งแต่เราตั้งร้านอะยังไม่ตั้งร้านนะ
โอเคอ่ารู้เรื่องมีคิวอยู่แล้วใช่ไหม
นี่ยำอะไรเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่แซ่บไซส์พิเศษนะคะเบิ้ลไข่ปลาจ้ะ
ยำแซ่บหมึกไข่ไซส์ยักษ์นะครับไซส์นี้อยู่ที่
400ค่ะ เป็นตัวใหญ่ที่สุดที่ร้านค่ะ อันนั้นยกร้านค่ะ1,100ลูก
จบเลย
เอาสองตัวใหญ่เลยเหรอ ไหวเหรอ โอ้โห ไม่ได้ขาดจะหยิบมือ
หม้อนี้เท่าไหร่เนี่ยเพิ่มอีกแล้ว
โอ้ใส่กล่องกันแล้วกันทำไม่ไหวหม้อเล็กเกิน หม้อมันเล็กเกิน ได้ค่ะยำยกร้านลูก
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะเขียนมาเลย
เก็บผักรวมก็ได้จ้ะ ใส่ปลาร้าไหม จ้ะเขียนบวกปลาร้าก็ได้ครับ
โอ้กล่องจะหาใส่ให้ไม่ได้แล้วนะพิเศษเกิน สั่งตอนนี้สั่ง4,200แล้วนะไซส์อะ
ผมหยิบไหลบัวพ่อหน่อยลูก
เบิ้ลหมึกไข่ไซส์พิเศษ2ตัวนะคะอันนี้
ไหลบัวตรงขาหยิบให้หน่อยเร็ว
นี่เลย โหเนื้อแน่นมากไข่แน่นมากค่ะ
เป็นว่าต้องทำน้ำยำเพิ่มอ่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องทำน้ำยำเพิ่มอีก1ช็อต
เอาไปทำเลยลูก
อืม ค่ะ โหล้นอ่ะ
เดี๋ยวน้ำยำเพิ่มไหมนะครับ
ล้นอีกนะโอ้ตายแล้ว มันโคตรยำไอ้นี่แล้วโคตรยำแซ่บ โอ้ นะ
ออเดอร์เต็มหรือยังคะ
ตอนเนี้ยน้องฟิล คิวที่เท่าไหร่ลูกกี่คิวแล้ว
เมื่อวานนี้เจ้าไหนมาก็ไม่ได้กินค่ะ
<laughs> โอ้ย คุณแม่ต้องรอนะ ทำไมคุณแม่
คุณแม่ต้องรอเหรอโอ้โหนั่งนี่นั่งรอกันเยอะเลยใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่คุณแม่รอไหม
่
เดี๋ยวให้คุณลูกมาซื้อเองดีกว่า
ได้ จดไว้ให้แล้วลูกมาเอาก็ได้ให้เบอร์โทรแล้วให้เขามาเอาพอได้แล้วก็ให้เขามารับเอง
เดี๋ยวให้เขาเดินมา
เออ
จองคิวเลย
เอออ่ะได้ให้เขามาจด
เมื่อวานนี้มันไม่ได้คิดมันงอน
เออบอกโอ้ยคิวเยอะหนูรอไหมอ่ะ ได้จ้า
ไปแล้ว
อ่า นี่ถ้าเป็นถาดนี่อย่างใหญ่เลยนะ
เรียบร้อยจ้า
จ้า
ปูนเลยนะ ต่อไปเลยนะครับกับเมนู
หมึกไข่ไซส์ใหญ่นะคะกุ้งสุกหมูยอค่ะ
หมึกไข่ขายดีนะวันนี้เจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะ เมื่อวานก็ขายดีนะดีทุกวันเลยลูกค้ามาตั้งใจจะมากินหมึกไข่มากเลย
เมื่อกี้2ตัวตัวละ400ใช่ไหม
ใช่ค่ะไซส์พิเศษ
หม้อนั้นจะเฉพาะหมึกก็2ตัวก็800แล้ว
750ค่ะ
บวกไข่ปลา
บวกไข่ปลาอีก200 950 บาทเฉพาะกระปุกนั้น <laughs> อืม มองหน้ากันทีเดียว กินเยอะกินเยอะนะหลายคนนะ
มาทีไรก็จัดจุกทุกทีนะ
ใช่ วันนี้มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ เอาไหลบัวเปล่าลูกสาว ไม่เอาไม่ชอบ เอาหมึกเพิ่มอีกสักตัวไหมเฮ้ย หมึกไข่ค่ะ
หมึกไข่มีไซส์ไหนบ้างคะ
ตั้งแต่150จนถึง400 บาทค่ะ เดี๋ยวเราค่อยทำน้ำราดนะเพราะว่ามันใหญ่มาก เครื่องมันเยอะ
เดี๋ยวลูกค้าก็ไปคลุกๆเอานะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะได้ไม่เซ็งด้วยอ่ะ นี่เลย นี่นะคะหมึกไข่ไซส์พิเศษแล้ว จ้า อ๋อ
เดี๋ยวเราจะราดน้ำทีหลังนะครับ
ใช่ค่ะ นี่เลย เผ็ดน้อยหวานเยอะค่ะ อันนี้เป็นผลไม้รวมหมึกไข่ไซส์ยักษ์นะคะ กุ้งสุกหมูยอค่ะ
สีไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะ
ใช่เพราะน้องไม่ทานเผ็ดนะคะ เธอบอกว่าหวานได้ตายไม่เอาเรื่องนะคะ
จ้า
<laughs> จ้าเมนูต่อไป
เมนูต่อไปนะครับเป็นยำยกร้านนะครับ อันนี้แม่ค้าทำน้ำยำราดไปนะ
โอเค
ล้นกล่องเลยนะ
หาไม่ได้ เดี๋ยวรอก่อน 4,200 สั่งแล้วนะคะ ไซส์ 4,200 กับ 5,000 เนาะ เอาใหญ่ขึ้นไปเลย
กุ้งนำเข้ากล่องเลยใช่ไหม
ทำที่ราดก่อนไข่ค่อยโรยข้างบนเนาะ
สั่งไปเลี้ยงปีใหม่นะ
ได้ค่ะ
เอาได้ลูกเดี๋ยวเลย อ่า ตอนนี้ก็ปิดรับออเดอร์เลยนะครับ คุณลูกค้า3 ชั่วโมงกว่าเลยนะ จริงๆบินเยอะมากเลยตอนนี้52 บินนะครับ อันนี้คนประจวบนะลูกค้าขาประจำนะ โอ้โห ปิดไม่ได้แล้วเจ๊หนึ่ง
นี่แหละถึงต้องสั่งกระปุกไซส์ใหม่นะคะ เพราะว่ายกร้านลูกค้าไม่เอายกร้านแล้วพิเศษกว่ายกร้านอีก
โอ้ ยังไม่หมดนะ เซตนี้เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
1,500ค่ะ
1,500
พิเศษปูค่ะ อ่า อึ๊บยกร้านพิเศษปูม้านะคะ
1,500 บาทนะครับ
ได้ค่ะจัดหนักๆไปเลย ใส่ถุงถือไป ติดไม่ได้
เมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนูยกร้านอีกแล้วใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้ยกร้านนะ หาหม้อใหญ่มาก็ยังไม่พอเพราะปูตัวใหญ่
ใช่เมนู นาน
<laughs> ก็3 กิโลได้นะคะน้ำหนักก็ลูกประมาณนะ
ยังไม่หมดนะ นี่เลย
จ้ะยำยกร้านนะคะ
ยกร้านอีกแล้วนะครับ
ปึ๊บ จ้า ปูมันไซส์ใหญ่ด้วย ปึ๊บจ้าเรียบร้อยค่ะ